คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้น้ำเชียมีข่าวดีสิมาบอกค่ะอ่าอาจารย์เพิ่นมาจากฟินแลนด์เด้อค่ะเพิ่นอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกค่ะเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็อยู่
ฟินแลนด์เด้
ต่างประเทศพุ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะน้ำเชียก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของเพิ่นน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณอ่าพี่สาวเพิ่นมาจากฟินแลนด์เนาะ
ครับ
ค่ะอ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังกะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะถ้าเซียนใดเพิ่นมาใหม่ถ้าเข้ากับความฝันกะจัดเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าอ่าอาจารย์ฟินแลนด์นี่เพิ่นก็ส่งให้น้ำเชียเดี๋ยวน้ำเชียสิให้เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นส่งมาเพิ่นติดต่อข่อยตลอดเด้อเฒ่า
อืม
เพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยๆว่างหันนี่เพิ่นก็เข้าอ่าสามศูนย์ศูนย์สามค่ะบาดนี้ต่อก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เข้าเก้าสองสองเก้าค่ะ
ในไลน์ เอาน่าสนใจ
กะ บาดนี้น้ำเชียก็เลยขอเพิ่นมาลงแม่ค่ะท่านผู้ชมกระต่ายตัวนั้นน่ะ
อ้าวกรงกระต่ายน้อย
คอกกระต่าย
ดิกไปเล่นกับกระต่ายบ่ลูก อันเพิ่นก็บ่สะดวกที่จะอันโทรรับบ่โทรเพราะว่าเพิ่นนั่นทำงานบ่ตรงกับเวลา
เวลาบ่ตรงกันเพิ่นว่าอันเพิ่นเลยอ่าทั้งน้ำเชียสินอนแล้วเพิ่นก็แกล้งจังซี้เนาะ
ครับ อยู่ฟินแลนด์พู้นครับพี่น้อง
ค่ะเพิ่นก็อยากให้อัดอยู่แต่ว่าเพิ่นเลยว่าเอาตัวเลขไปเว้าให้พี่น้องฟังก็ได้น้ำเชียเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมฟังน้ำเชียเว้าก็ได้ค่ะ
ครับ
ตัวเลขอันหลายเซียนอยู่เดะค่ะที่เพิ่นบ่อยากเว้าบ่อยากเอาเสียงออกเพิ่นอย่าเพิ่นอยากอายพี่น้องเพิ่น
<laughs> ขอรูปมาโปรไฟล์อันนำปกก็บ่ได้เนาะ
ค่ะวางเจ้าค่ะ
บ่ได้ครับผม
อ่าอันนี้ก็เรื่องจริงมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องก็อาจสิเห็นแต่ว่าน้ำเชียคือได้มานั่งเว้านั่งเว้าก็ได้เนาะเพราะว่าว่าแต่เลขเข้าพี่น้องว่าค่ะเพิ่นก็ว่าบางท่านเพิ่นก็เคยออกแล้วบัดนี้หมู่เพิ่นแซวแล้วก็พี่น้องแซวเสียงคือเป็นจั่งซั้นเสียงคือเป็นจั่งซี้อีกค่ะเพิ่นก็เลย
ครับ
<laughs> ให้น้ำเชียมาเว้าค่ะ
ครับ
แม่นอยู่เดะเนาะเฒ่า
แม่นก็ ก็คือว่าล่ะ
คือคือจั่งเราแต่ทีแรกใหม่ๆเนาะ
แม่น อยากอายคือกัน <laughs>
<laughs> อยากอาย
พากันเฮ็ดหยังล่ะติ
แม่นอยู่พี่น้องแซว
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็พาพี่พาน้องถูกหวยรวยเงิน
ค่ะ
ครับ
เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่สวนเพิ่นจัดเพิ่นเฮ็ดสะอาดดีดีค่ะหม้องนี้
นั่นเด้น้ำเชี่ยปลาเพิ่นเอาขังไว้มันสิออกไปเบิ่งไหม
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟมันสิออกค่ะ
สิกระโดดข้ามคันนา
ค่ะ
โอ้
นี่เนาะ บ่ค่อยเห็น
ผมพอเรามาเลาก็ไปแล้ว
มันก็หนีค่ะ
นั่นเด้
เอาค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ปลาคาบแม่ค่ะ ไปเพิ่นสิว่าด่าให้เฮา
ปลา สุภาพ ปลาครับ
แม่นหยังเนี่ย
ปลาดิกดิกปลาดุกดิก
พี่เด็ก งวดนี้เนี่ยต้องให้เข้านะลูก
เอาดีๆลูกเด้องวดนี้
เบิ่งค่ะเคียงหัวเบิ่งเนี่ยเพิ่นบ่เอาอัน
เพิ่นเอาไม้เฮ็ดเอา
เพิ่นเอาไม้ไผ่เนาะค่ะเฮ็ดดีดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น แน่นดี
แน่นดีอยู่ แต่ว่ามันสิโยก มันบ่มีสุดก็แล้วกันเนาะ
ครับ
เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเด้อค่ะ งวดนี้ก็พ่อหลองก็ถือคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเลขหลายพ่อหลอง
เป็นบางงวดเด้งวดก่อนอันนั้นก็ได้ห้าหางหนึ่ง
ห้าหางค่ะ
งวดนี้จักหางกับน้ำเสียสิบกว่าหางบ่
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดหางค่ะ พี่น้องคันเพิ่นก็ว่าอยู่ไปกลับมันก็พอบู๊ยสี่สิบสี่สิบสองหรือสี่สิบเอ็ดหางพุ่นค่ะ เพิ่นซื้อจั่งซี้ของเพิ่นอยู่เรื่อยค่ะ เพิ่นได้กำไรเทื่อละ สองพัน สามพัน คือน้ำเชี่ยว่าค่ะ เอาไปเบิ่งเลขอาจารย์ฟินแลนด์กันเลยเด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เลขอาจารย์มาจากฟินแลนด์เด้อค่ะ อ่า เลขตั้งหลักเพิ่นห้าหกแปดหนึ่งสองสามวิ่งแปดบนล่างค่ะแปดบนล่างบ่เนาะ
ครับ
เลข
สองตัวบนล่างครับผม
ค่ะสองตัวบนล่างเพิ่นว่าคันเล่นอ่าเก้าหางบ่อยู่นี่
แม่นเก้าหาง
บนล่างถูกตลอดค่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่ามาจังซั่นเนาะน้ำเชียก็นำเสนอตามที่เพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เลขเพิ่นงามอยู่ที่เฒ่าห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองหกสองแปดสองห้าสามหกสามแปดสาม
ครับในนี้ต้องมีเอ้า
แปด แม่นแปดสามมาอีกแล้วแต่ว่าข่อยมักแปดหนึ่ง
อ้าวข่อยมักลักหา <laughs>
อืมไปล่างได้ตัวใดเฒ่าห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองสรุปแล้วเพิ่นไปล่างได้สำหรับน้ำเชียเด้อนี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองหกสองแปดสองไปล่างได้เท่านี้
ครับ หกหาง
แม่นสามหางนี่บ่ได้
สามหางกับสามหางก็เน้นบนไปสาม
อ๋ออันได้ได้แต่แปดสาม
ครับ
ข้างล่างห้าสามกับหกสามนี่ล่างนี่บ่ได้เลย
อาจารย์น้ำเชี่ย คอนเฟิร์ม
เอ้างวดว่างหันข่อยก็ว่า อัน อันนั้นไปล่างบ่ได้เดะเนาะ
ครับ
ก็เข้าของข่อยอยู่ดี แต่ว่าข่อยซื้อบ่ถูก <laughs> อ๋อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นตัวเลขคือจั่งอาจารย์สุริยันฟาร์มเนาะเถาะ
แม่นครับผม มีเก้าหาง
ค่ะ ถ้าเก้าหางอยู่นี่ ถ้าส้นอาจารย์สุริยันฟาร์มนี่ โอ้ จัดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิเอาสถิติอั่นงวดที่เพิ่นส่งให้เบิ่งเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เพิ่นมาใหม่ เพิ่นมาจากฟินแลนด์พุ่นค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลาย ๆ เด้อค่ะ เอ้าฝนสิตกอีกแล้วตัวนี้
มันจะเข้าหน้าฝนแล้วบ่
ใกล้สิ หน้าฝน <laughs> หน้าหนาวบ้านเฮายังบ่ทันได้หมดอยู่จักหน่อยหมักเมาก็สุกแล้วเดะนี่เฒ่า
มักหว้า
เออมักว่า
มักหว้าลิ้นแหล่ตัวนี้
เดี๋ยวเด้อเฒ่า เพิ่นว่าปวกดินี่
อืม มีเลขบ่
มันบ่เห็นดอกมันมืด มันมืด เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ฟินแลนด์เพิ่นก็มาใหม่เนาะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิพยายามหาอาเลขวิ่งให้ค่ะ พี่น้องขอมากะเซียนน้ำเชี่ยก็บอกอยู่ในคลิปหลายอยู่ค่ะ เพิ่นก็โทรมาหลายอยู่บางเที่ยเพิ่นก็ว่าให้ซ่อมเบิ่งน้ำเชี่ยก็บ่อยากซ่อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้หลวงพี่ปริศนานี่ต้องจับตาดีๆเด้อครับพี่น้อง
ค่ะกระปูแน่มาก
แม่นครับ top form เลยเด้อครับ
ค่ะ
สายบน
แม่นเอางวดว่าหันปู่แน่มากกับหลวงพี่ส้นกันบ่เฒ่าสามส้นสาม
สามส้นกัน
บนผู้ชม อันคำแล้วน้ำเชี่ยสิเมียก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยในงวดวันที่สิบหกเอ้ยในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาหกห้างวดนี้ให้มีแต่กำไรเด้อค่ะกำไรเท่านั้นเนาะ
ครับผม
อันบ่มีการขาดทุนเด้อค่ะ งวดนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ